สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการทั่วทิศชลบุรีนะคะวันนี้พบกับดิฉันแววตาท่าฉลาดนะคะพิธีกรดำเนินรายการซึ่งวันนี้ค่ะเราได้มาเยี่ยมเยียนสวนมะนาวนะคะตอนนี้เรียกได้ว่าเกษตรกรที่นิยมทำมากที่สุดในช่วงนี้นะคะก็เห็นจะเป็นการปลูกมะนาวแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ล่ำซำที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะคะตอนนี้นะคะติมาอยู่บริเวณในส่วนของอำเภอพนัสนิคมค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนที่ศูนย์บุญชัยพฤกษ์นะคะตอนนี้เราอยู่กับคนที่อยากจะให้คำแนะนำกับเรามากๆนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกท่านได้เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกมะนาวที่นั่งข้างติอยู่ตอนนี้นะคะสวัสดีก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คือคุณพี่เดชาวัฒน์เอี่ยมสะอาดนะคะขอเรียกง่ายๆพี่ต่อ
ครับผมใช่ครับ ครับผม
นะคะเรียกพี่ต่อนะกันนะคะตอนนี้ถามนิดนึงค่ะพี่ต่อเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนนิยมต้องบอกนิยมนะคะมาปลูกมะนาวกันมากขึ้น
ใช่ครับ
นะคะบางคนก็ไม่มีความรู้เลยก็มี
ครับผม
นะคะหรือบางคนปลูกอยู่แล้วก็มีแต่ว่าตอนนี้มะนาวมันแพงนะคะหลายๆคนก็เลยหันมาปลูกมะนาวกันมากขึ้นตรงนี้ต้องถามนิดนึงค่ะว่าที่
ครับ ใช่ครับ ครับผม
บุญชัยพฤกษ์เนี่ยปลูกมาแล้วกี่ปีคะมะนาว
ทั้งหมดแล้วก็ประมาณที่แรกเนี่ยนะครับจะเป็นเกษตรผสมผสานยังไม่มีมะนาวโดยตรงจะมาทำมะนาวโดยตรงประมาณ4
อ๋อ
ปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้ปลูกอะไรมาก่อนนะคะ
จากนั้นนี้ตอนนั้นนี้ก็เป็นพวกกล้วยพวกไม้ล้มลุกต่างๆนะครับเป็นพวกผักสวนครัวอะไรพวกเนี้ยครับ
คือ ปลูกไว้ขายหรือว่าปลูกไว้กินเองภายในบ้านนะคะพี่ต่อ
ปลูกไว้จำหน่ายด้วยแล้วก็ไว้กินเองด้วยครับก็เลยมาคิดว่ามีมะนาวอยู่4ต้นเนี่ยพันธุ์ของเขาเองเขาจะทำยังไงดีก็คือลองขยายมาแล้วลองมาปลูกเป็นเชิงธุรกิจดูก็ทีแรกก็ไม่ได้ผลิตกิ่งพันธุ์ขายครับ
อืม โอ้ อืม ค่ะ
ขายแต่ลูกอย่างเดียว
อ่า
ก็คือว่ามันก็พอได้ผลผลิตพอควรจากนี้ก็เลยขยายมาเรื่อยๆขยายมาเรื่อยจนมีคนเริ่มรู้ก็ ลงขายทางเว็บมั่งทางอะไรมั่งและปากต่อปากด้วยก็คือ
อืมค่ะ
ก็เลยเริ่มจำหน่ายกิ่งมาในปีที่3ครับ
อืมต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาย้อนกลับไปเนี่ยนะคะมะนาวเนี่ยยังไม่ค่อยนิยม
ครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> ไม่ค่อยมีใครนิยมปลูกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ในต่างจังหวัดแถวแถวภาคกลางอะไรเงี้ยจะมีปลูกมะนาวกันเยอะ
ครับ ใช่ครับ
ฝั่งบ้านเราก็จะไม่ค่อยมีมะนาวเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วพอมาหันมานิยมปลูกมะนาว
ครับ
ผลผลิตมันดีขึ้นหรือว่ายังไงคะตอนที่เรามีแค่3-4ต้นเนี่ย
ก็คือว่า มันคือไม่เชิงดีทีเดียวกว่าจะดีมาขนาดนี้ก็คือต้องใช้ประสบการณ์ในเรื่องโรคเรื่องน้ำขังเรื่องอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างครับ
แบบผ่านช่วงนั้นมา
ก็ต้องใช้ประสบการณ์ ครับ
<laughs> ยากลำบากไหมคะที่ต้องดูแลเขา
กว่าจะ ใช่ครับก็ ต้องก็คือเราไม่ได้ถามใครเลยวิชานี้คือเราเรียนรู้เองก็ประมาณปีหนึ่งอะครับ
ศึกษาเองทั้งหมด
ครับ
แล้วที่สวนมีมะนาวพันธุ์อะไรบ้างคะพี่
ก็ที่จะมีหลักๆคือแป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรจะลูกใหญ่
ครับ ลูกใหญ่ครับ
พิเศษของเขาคือลักษณะคือลูกใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ลูกใหญ่ครับแล้วก็ทนโรค
ทนโรค
ทนต่อโรคใช่ครับ
คือโรคที่มารบกวนต้นกิ่งอะไรอย่างนี้
ใช่เรื่องมะนาวนะเรื่องโรคมาสำคัญสุดเลยครับ
ต้องดูแลมาก
ใช่ครับ
ที่สุด
ครับ
<laughs> อะไรอย่างกะด้านนี้ลูกเล็กลงมาหน่อย
ก็จะมีตรงนี้จะเป็นแป้นพิจิตรกับไอ้เป็นดอกพิเศษกับแป้นลำไพนะครับ
ดกพิเศษกับแป้นรำไพ
ครับ
ชื่อแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ย การปลูกมะนาวมันมีหลายสายพันธุ์มาก
ใช่ครับเยอะมาก
เราเคยได้ยินมะนาวไข่มะนาวแป้น
ครับ
มันหลายชื่อมากเลย
ใช่เยอะฮะแต่คือว่าเดี๋ยวนี้พันธุ์เนี่ยเขาปรับปรุงขึ้นมาคือว่าเพื่อให้ทนทานต่อโรค แต่คือข้อเสียเขาคือจะเปลือกหนานิดนึงแต่คือว่ามันมีวิธีการปลูกให้เปลือกบางได้ฮะ ครับผม
เห็นไหมคะพิเศษไหมคะบอกแล้วว่ามาที่บุญชัยพฤกษ์นี้นะคะไม่ได้มาดูแค่มะนาวอย่างเดียวให้คำแนะนำด้วย ไม่ได้แค่เปลือกหนาอย่างเดียวนะคะมีเทคนิคในการทำให้มันเปลือกบาง
ครับ
<laughs> อยากรู้ใช่ไหมคะติก็อยากรู้ค่ะถึงมาที่นี่ทีนี้ขออนุญาตถามนิดนึง
ครับ
ลักษณะของแป้นพิจิตรกับตัวนี้
ครับ
ดกพิเศษเนี่ย
ครับผม
แตกต่างกันยังไงคะพี่
คือแตกต่างกันที่ว่าตัวนี้เขาจะทนโรคใช่ไหมฮะแต่ข้อเสียคือว่าเขาจะเปลือกหนานิดนึง
อ่า
แต่ถ้าเป็น2,000นี้คือว่าเขาจะไม่ค่อยทนโรคแต่ว่าผลผลิตออกมานี่คือเปลือกเขาบางเลยเลยไม่ต้องทำเทคนิคอะไรต่างๆแต่คือข้อเสียคือว่าในเรื่องโรคเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
ค่ะ แปลว่าดกพิเศษนี่ต้องดูแลกันเยอะนิดนึง
ครับ
อันนี้ก็ดูแลแหละแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงมากนัก
ครับ ครับ
แต่อันนี้เปลือกบางคนจะนิยมเปลือกบางมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เราแยกเราจำแนกถูกได้ยังไงคะว่าไหนพันธุ์อะไร
ก็คือใบเขาจะไม่เหมือนกัน ครับแต่ถ้าดูลูกเขาว่าดอกพิเศษกับแป้นลำไพเขาจะเหมือนกันทุกอย่างเลยต้องดูใบเขาครับ
อ๋อ ผิวเผิวเหมือนกันหมดต้องไปดูที่ต้นและใบและ
เหมือนกันครับ ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะที่สวนนี้ก็คือมีอยู่2สายพันธุ์3 สายพันธุ์
ครับมีสามสายพันธุ์ฮะ
3สายพันธุ์นะคะตอนนี้ถามก่อนเลยว่าที่สวนเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ขายอะไรบ้างคะพี่
ก็
คงไม่ได้ขายลูกอย่างเดียวแล้ว
ตอนนี้ก็คือจะทำครบทุกอย่างเลยคือว่าลูกค้าเขาต้องการในสิ่งที่เราทำก็คือดินก็ต้องทำปุ๋ยก็ต้องทำให้เขาคือว่าเขาอยากได้ผลผลิตเหมือนเราก็คือตอนนี้เราทำของทุกอย่างส่งให้เขาทำไปรษณีย์หมดเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้เราคุยกันในเรื่องของ มะนาวที่มีอยู่ในสวนเดี๋ยวทีนี้อยากจะให้พี่ต่อพาไปเยี่ยมชมสวนนิดนึงค่ะว่าสวนเป็นยังไงบ้างแล้วก็มะนาวที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์กันแบบไหนอยากจะให้พาไปชมนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันในสวนละกันค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะผู้ชมเรามาในส่วนของลงสวนแล้วนะคะพี่ต่อพาเราเดินลงมาที่สวนนะคะอันนี้เป็นพันธุ์แป้นพิจิตรครั้งตอนที่เราหยิบให้ดูแป้นพิจิตรก็จะมีลักษณะลูกใหญ่นะคะ
แป้นพิจิตรครับ ครับ
ตอนนี้พี่ต่ออยากจะสาธิตแนะนำในส่วนของการตอนกิ่งเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนทำไม่เป็นหนึ่งปีเองก็ทำไม่เป็นนะคะหลายๆคนก็ทำไม่เป็นแน่นอนแต่นี้พี่ต่อจะสาธิตให้ดูนะคะว่าการตอนกิ่งที่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้ผลดีทำยังไงนะคะอาจต้องทำยังไงบ้างคะพี่ต่อ
ครับ ครับ ครับอันดับแรกครับคือเราต้องเลือกกิ่งก่อนนะฮะคือกิ่งต้องไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไป
ต้องเลือกไหมคะ
หลังจากนั้นนะฮะ เราให้นับขึ้นมาประมาณ3นิ้วนะฮะแล้วเราเริ่มตอนตรงกิ่งที่เขียวและมีคราบน้ำตาลคือว่ากิ่งเขาจะเริ่มแก่แต่ว่ายังไม่แก่เกินไปนะครับครับ ก็จะเริ่มควั่นนะครับควั่นให้เว้นจากตรงปลายล่างครับตรงตาลงมาประมาณ2มิลนะครับ ฟันปลายแรกนะครับแล้วลงมาอีกประมาณ1นิ้วพอดีนะครับกะเป็น1นิ้วแล้วจากนั้นก็ต้องขูดเยื่อบางๆเขาออกนะฮะคือเวลาขูดนี่ต้องขูดเป็นลงมานะฮะขูดเป็นทางลงนะฮะห้ามขูดเป็นทางขึ้นคือว่าเวลาเขาแตกรากเขาจะออกตรงขั้วรอยฟันบนสุดนะครับ
เพราะอะไรถึงห้ามขูดขึ้นคะพี่ต่อ
ถ้าขูดขึ้นบางทีเรารัดเขาไปแล้วอะบางทีใยเขาอะมันอาจจะไปรัดรอยที่รากตุ้มเขาจะออกตุ้มรากแรกของเขาคือว่าเขาจะนิ่มมากเขาจะดันไม่ไหว
ค่ะ
ครับผมจากนั้นขูดเสร็จก็ทาด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับแล้วจากนั้นก็ตุ้มนะฮะตุ้มก็ต้อง ประมาณถุงน้ำจิ้มนะฮะแล้วก็ผ่าครึ่งเลยยัดขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะฮะ ผ่าครึ่งออกมานะครับ
คือข้างในเนี่ยเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวล้วนๆเลยอะคะ
ใช่ครับขุยมะพร้าวอย่างเดียว เวลาผูกเสร็จแล้วต้องคว่ำตุ้มลงนะฮะต้องคว่ำลงไม่ให้เขาเงยหน้าขึ้นแสงตะวันนะฮะโอกาสคายน้ำจะได้น้อยตุ้มเขาจะได้ไม่แห้งครับครับผม
ค่ะ
แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จ
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมสวนมะนาวนะคะแล้วก็รู้วิธีในเรื่องของการตอนกิ่งนะคะแล้วก็การดูแลต่างๆนะคะหลังจากที่พี่ต่อได้แนะนำกันไปจนหมดเปลือกแล้วนะคะช่วงสุดท้ายนี้นะคะเราก็อยากจะให้พี่ต่อนะคะแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทางสวนมะนาวเองเนี่ยมีจัดจำหน่ายอันนี้ต้องบอกเป็นความต้องการของลูกค้านะคะที่อยากจะให้
ครับ
ทางสวนเองเนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายให้เลยคือ
ครับ
One Stop Service มาที่เดียวเนี่ยได้ทุกอย่างนะคะอยากให้พี่ต่อแนะนำนิดนึงค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะอย่างเช่นด้านหน้า
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนแห้ง
เดี๋ยวให้พี่ต่อยกให้ดูนิดนึงนะคะ
มูลไส้เดือนแห้งนะฮะคือว่าเราทำ
หนึ่งถุงแบบนี้
เป็นแพ็กเกจไว้เวลาขนส่งมันจะง่ายฮะไม่ต้องไปหิ้วเป็นกระสอบกระสอบอย่างนั้น
นิ่มๆแบบนี้นี่มีอะไรบ้างคะพี่ต่อ
ก็มีมูลไส้เดือนล้วนๆเลยครับเป็นมูลที่เขา
อันนี้เหรอคะมูลไส้เดือนอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ที่เราคุยไปข้างต้นว่าไส้เดือนกิโลละพัน
ใช่ครับ
ให้มูลแบบนี้
ใช่ฮะแต่
ถุงละเท่าไหร่คะแบบนี้พี่ต่อ
ถุงละ40 บาทครับ
40 บาทเองค่ะ
จำนวน2 โล
ทางสวนบุญชัยพฤกษ์ไปซื้อ ไส้เดือนมากิโลละพัน
ครับ
<laughs> แต่พอได้มูลไส้เดือนมาขายแค่ถุงละ40 บาท
ครับ
ถูกไหมคะถูกมากอันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่ต่อ
คืออาหารของมะนาวครับคืออาหารเป็นอาหารเสริมเขาเป็นอาหารที่เขากินอยู่หลัก
เป็น ก็คือเป็นต้องบอกว่าเป็นตัว อาหารเสริมที่เร่งผลผลิต
ๆคือไม่ใช่เชิงเรื่องผลผลิตคือว่าเวลาเขาออกลูกออกอะไรขั้วเขาจะไม่หลวมลูกเขาจะไม่ร่วง
อ๋อคือให้ถ้าได้อายุที่เขาจะ
ครับ
โตเต็มที่เนี่ยเขาถึงจะร่วงเขาเองไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันก็ร่วงเลยไม่แข็งแรงแบบนั้นตัวนี้ก็จะช่วยให้เขาแข็งแรงมากขึ้น
ครับ ครับครับ ครับผมเหมือนก็เป็นอาหารเสริมของคนนะฮะ
เหมือนอาหารเสริมคนเหมือนวิตามินคนนั่นแหละแต่นี้เป็นวิตามินเสริมสำหรับ
<laughs> ครับ
ลูกมะนาวต้นมะนาว
ต้นไม้ใช่ จริงๆไม่จำเป็นต้องมะนาวเดียวใช้อย่างทุกอย่างครับต้นไม้
เป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับอะไรก็ได้
ได้ถ้าเป็นไม้ดอกก็จะทำให้สีสวยสีสดชื่นครับ
โอ้โหไม่ได้ใช้ได้แค่อย่างเดียวนะคะใช้ได้ทุกอย่างเลยถ้าเกิดว่าอยากไปใส่อย่างอื่นก็ได้
ครับ ครับ
ทีนี้ข้างหน้าติเป็นอันนี้แน่นอนสีแบบนี้
ครับน้ำหมักครับ
เป็นน้ำหมักชีวภาพ
ครับชีวภาพ
อันนี้เห็นบอกว่าที่เราคุยกันไปคือช่วยในเรื่องของใบ
ครับเชื่อเรื่องการเจริญเติบโตใบเขียวชุ่มไม่เหลือง
ใช่ไหมคะ คือใบเนี่ยบ่งบอกได้ว่าต้นแข็งแรงไม่แข็งแรงด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับครับผมต้นต้องเขียว
แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะพี่ต่อ
รู้สึกอันนี้ขวดละ80 บาท
ถูกไหมคะ 40 บาท 80 บาทถูกมากหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะทีนี้ต้น
ครับผม
แบบนี้ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมคะพี่ต่อ
ครับผม ต้นละนะ
ต้นละ
อันนี้ต้นละ100 บาทครับต้นใหญ่ ถ้าเป็น
ใหญ่ขนาดนี้100 เดียวเองเหรอคะ
ครับถ้าเป็นลงถุงชำจะ80 บาท
คือเป็นถุงที่เราคุยกันไป
ใช่
ตอนเหมือนตอนกิ่งนะคะอันนั้น80
ใช่
บาท
ครับ
อันนี้ขายแค่100 บาท
ครับ
ต่างกัน20 บาทเองเหรอคะพี่
ครับ <laughs> ขายถูกครับ
ต่างกัน20 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อ
ครับ ครับ
พี่ต่อทำตามออเดอร์คือต้องโทรมาแจ้ง
ทำเตาเดอร์จะ ลงคิวตามตารางครับ
เดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะคะ
ต้องเลย
ต้องตามคิวนะคะจะมาลัดคิวกันไม่ได้
แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องคิวยาวไปเดือนกรกฎาแล้วครับ
โอ้โห นี่ถ้าจะ ซื้อต้นมะนาวสักต้นนี่ต้องรอกันข้ามเดือนเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวต้นต้องรีบโทรมานะคะเพราะว่ามีคิวออเดอร์ยาวไปถึงเดือนกรกฎาคมอันนี้คือมีส่งทุกวันอยู่แล้วเหรอคะพี่ต่อ
ครับ ครับผม ครับมีส่งประจำ
ทำไม่ทันค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า บางคนที่อาจจะโทรมาสั่งสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะพี่ต่อ
ก็เข้าไปดูในเว็บเพจก็ได้ฮะคือพิมพ์หน้า Google พิมพ์สวนมะนาวบุญชัยพฤกษ์ก็คือติดต่อเราทางนั้นได้แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์โทรก็เบอร์โทร082นะครับ2090456ชื่อคุณน้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เบอร์086 2 0 2 086 212 0456นะฮะก็เป็นเบอร์คุณฝนครับ
ค่ะก็เป็นเบอร์พี่น้ำฝนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกันเผื่อใครจดไม่ทันนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมองธุรกิจ
ครับ ครับ
นะคะทางการเกษตรรูปแบบใหม่ซัดเรียกว่าเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่หลายๆคนอยากจะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ
ครับ
เป็นนักธุรกิจสำหรับ การค้าขายมะนาวนะคะก็มาขอคำแนะนำได้ที่สวนบุญชัยพฤกษ์
ครับ มาฝึกงานมาดูงานมาอะไรได้ครับ
กินอยู่ได้เลยไหมคะ <laughs> ก็คือมาให้ค่ะมาเรียกว่าแลกเปลี่ยน
เอากินอยู่ <laughs> มาฝึกงานครับ แลกเปลี่ยนความคิดลองมาดูฮะ
แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็แนวคิดในการปลูกมะนาวหรือเห็นในที่นี่มีส้มโอด้วยนะคะพี่เขากำลังตอนกิ่งอยู่
ครับ
<laughs> แต่นี้เอาไว้ทานเองก่อนคือที่นี่เนี่ยให้คำแนะนำนะคะไม่ได้ห่วงความรู้แต่ใดๆเลยก็คือไม่มาซื้อสินค้าก็มาขอคำแนะนำได้นะคะ
ได้มาเยี่ยมชมมาอะไรได้ครับ
ถือว่าเป็นวิทยาทานนะคะให้ความรู้กับท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากจะมองธุรกิจในการปลูกมะนาวนะคะก็สามารถมาขอคำแนะนำได้ที่สวนบุญชัยพฤกษ์นะคะทีนี้สุดท้ายนี้อยากให้พี่ต่อช่วยฝากนะคะฝากประชาสัมพันธ์หรือฝากคำแนะนำดีๆให้กับหลายๆคนที่อยากจะหันผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรนะคะหรือมองแนวทางใหม่ๆในการเป็นเจ้าของธุรกิจสักอย่างหนึ่งให้พี่ต่อช่วยฝากกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ก็อยากจะให้ดูพื้นที่แล้วถ้าเราอยากจะปลูกจริงเราควรจะดู ต้นพันธุ์ก่อนหรือไปศึกษาดูงานที่เขาแบบทำมาอยู่แล้วและ การทำเกษตรนี่คือเรื่องเคมีนี่ต้องลดเลยคือว่าส่วนมากเกษตรกรจะไปขาดทุนเรื่องเคมีกันเยอะถ้าลดเรื่องเคมีได้คือกำไรเราก็ได้กำไรและกำไรมากกำไรน้อยอยู่ที่ผลผลิตของเราครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นความใส่ใจของแต่ละบุคคลด้วย
ครับ
นะคะไม่ใช่ว่า ซื้อมาแล้วลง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 ไม่ดูแล
ครับผม
ก็สูญเปล่าประโยชน์ก็คือต้องใส่ใจในสิ่งที่เราอยากจะศึกษาแล้วก็ลงรายละเอียดนั้นไปให้มากที่สุดเหมือนกับพี่ต่อนะคะบอกว่า
ครับ ครับ
ที่นี่เนี่ยพี่ต่อก็ส่วนใหญ่ก็จะลงพื้นที่ในการดูแล
ครับผม
สวนเองนะคะก็เลยทำให้มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่น
ครับ
นิดหน่อยนะคะที่จะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการปลูกมะนาวแบบนี้นะคะค่ะแล้ววันนี้รายการทั่วที่ชลบุรีนะคะก็ต้องขอฝากสวนมะนาวบุญชัยพฤกษ์ไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศัพท์ด้านล่างนี้นะคะติจะขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็มาขอคำแนะนำได้จากพี่ต่อนะคะเรียกว่าเป็นวิทยากรดีๆแค่ความรู้เราอย่างมากมายในวันนี้ค่ะวันนี้ติต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่อแล้วก็ครอบครัวมากๆที่ให้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนบุญชัยพฤกษ์นี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับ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 
และสำหรับวันนี้นะคะติกับพี่ต่อต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ